ครับ
พร้อมไหมครับสำหรับการ First Flight
พร้อมครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขึ้นเลยครับ
แล้วเจอกันบนท้องฟ้า
ครับ
โอเค
มาแล้วครับร่ม พร้อมบิน
เอาช่วยกันเปิดหน่อยเร็ว
เอามาแล้วรอคำสั่ง โอ้สวยเก๊กเลยตายแล้ว คืองามแท้เนี่ย ต้องให้อย่างนี้อาจารย์เนาะ
หลังจากได้บินร่มดาวินชีบาลาดนะครับ ก็บินดีครับ อัตราร่อนนี่ดีมากเลย ดึงง่ายครับตะกี้ผมก็ลองเหวี่ยงดูนิดๆหน่อยๆ บินดีสำหรับมือใหม่ มือกลางมือเก๋าบินได้หมดครับผม เยี่ยมมาก เฮ้
อาการไม่ได้เร็วเลยนะครับ ผมว่านิ่งกว่าธงชาติอีก ผมเบาเปล่า ผมว่ามันก็หนักอยู่นะ
ลากหน้านะ ตัดเครื่องเลยขาขึ้น เอาขาขึ้นครับอย่าขาอย่าสั่น ลมแรงนิดนึงนะครับ เป็นไร
พาหลุมพอดี อ่ะตามองลมนะ
เครื่องครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เก็บเก็บเตรียมดูร่มนะครับ
มา มา ไป ไปเลย
เดี๋ยวมาก เดี๋ยว เดี๋ยว สวยสวยครับสวยครับ
สุดยอดแท้ว่ะ เว้ย
เอออาจารย์น้ำน้ำได้พอเลยครับ
ยังสั่นอยู่เลย ใจเย็นเอาน้ำมาน้ำมา
โอ้ยอาจารย์อาจารย์อาจารย์ โอ้ยอาจารย์มาฉีดก็บินไม่ได้
ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้ลูกศิษย์ใหม่อีกหนึ่งคนนะครับ พี่ใหญ่ บึงกาฬนะครับ เดี๋ยวก็จะไป ตั้งชมรมที่บึงกาฬเนาะ อินทรีบึงกาฬก็จะได้พังงาด
ครับ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ ก็พี่ใหญ่ก็ตั้งใจที่จะมาฝึกนะครับมาฝึกกับเราตั้งแต่วัน เสาร์นะเสาร์ที่จันทร์อังคารพุธ ห้าวัน ฝึกวันละสองสามชั่วโมงแต่ความตั้งใจนี้สูงมาก ก็หลังจากนี้ เอ่อขอให้พี่ใหญ่บินอย่างปลอดภัย นะครับบินอย่างมีความสุข แล้วก็ขอให้ฟินกับท้องฟ้านะครับสมกับความตั้งใจ ที่อยากจะบินนะครับผม
ครับ
ครับขอมีความสุขมากๆครับพี่ครับ
ครับผม
โอเค ยินดีต้อนรับสู่ท้องฟ้า และก็รหัสของพี่ใหญ่นะครับ เป็น ปี หกห้า ของพี่ใหญ่เป็นหกห้าศูนย์สองครับผม
ครับห้าศูนย์สอง
โอ้สุดยอด
ครับมาโอ้โหไข่ฟอส
สวย
อ่ะ
ทุกคน
สู้
มามามา อ่าสิทธิตู้
ครับ ขอให้บินบินไปปลอดภัยทุกไฟบินโอ้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ครับ
ยินดีกับพี่ใหญ่นะคะ
ครับ
ขอให้บินอย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขกับการบินสมกับเดินทางมาไกลนะพี่ใหญ่นะ
ครับ ครั
โอเคค่ะ
บขอบคุณครับ
อ่ะพี่ตั้ม
ผมนะครับ
อืมได้
ทำได้อยู่
ได้ได้ ให้นะ
สุดยอด
ครับเสียตามครับ
อืม
ครับครับครับ
เอามา เดี๋ยว
อาจารย์กั้ง
โอเคครับผม
ครับขอบคุณครับ
คนนี้ฮะ ไม่ธรรมดามากๆครับเขาชื่อว่าพี่ใหญ่แห่งบึงเลยฮะ
ครับ บึงกาฬ
ยูฮูมันสุดยอด
ครับ
โยโฮ ไม่ธรรมดาครับคนนี้ครับแม่ ครับขอบคุณครับ โอ้ยไม่กล้าฟาดครับ
พี่ตู้ไปยืนกับครูเลยพี่ตู้
โอ้ย ไม่ธรรมดาครับคนนี้ แว่นไม่ใช่แว่นเราด้วยโอ้ย เฮ้ยของเรา ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาเลยพี่ใหญ่นี่เอ้ยฝึกมาสี่ห้าวัน
ครับ
ทักษะแน่นมากครับ
ครับ
นักบินนะครับคนนี้ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเขาจะไปตั้งโชว์อยู่ที่บึงกาฬครับผม
ครับ ครับ
จะพาเมียขึ้นครับพาสาวๆขึ้น
ครับ ครับ
โอ้โหขอให้ฟินนะครับขอให้บินปลอดภัยทุกคนบินยูฮู
ครั บ
ท้องฟ้าเป็นของ
กาลิกาลสินธุ์ครับ กาลสินธุ์
<laughs> โอเคโอเคเอา
ครับ โอ้ ดีใจ
โอเค โอ้
ยินดีด้วยครับพี่ใหญ่ครับ
ครับครับครับ
ยอดยอด
ต่อไปก็ขอให้บินอย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขครับผม
ขอบคุณอาจารย์ประสิทธิ์ครับ ครับ ครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับ
ครับครับอาจารย์ประสิทธิ์
โอเคครับ
โอ้ยดีใจ
โอเคเอ้าเตรียมตัวพักก่อนแป๊บหนึ่ง
สุดยอดสุดยอดอ้าว กินน้ำพี่กินน้ำก่อน
ครับ
โอ้ย เกือบเสียกันแล้ว เป็นไงบ้างครับขึ้นไปบนฟ้าครั้งแรก
ครับ ดีใจครับ สวยงามครับ
อือหือ
ได้ขับเคลื่อนด้วยตนเองครับ
อ่า
ขับเอง
แล้วแล้วเวลาขึ้นไปแล้วเนี่ย ตื่นเต้นไหมตอนที่ขึ้นตอนแรกเลย
ตื่นครับ
เป็นยังไงตอนที่ขึ้นไปรู้สึกมันเป็นยังไง มันสายๆโยกๆไหม
โยกครับ เสียวมากครับ
เสียวมากใช่ไหมครับ
ครับ แต่ต้องนั่งนานๆนั้นก็ดีขึ้น
อือหือ
เริ่มดูอย่างนี้ดีขึ้นครับ
อ่าฮะพอเครื่องนิ่งเสร็จปั๊บรู้สึกเป็นไงบ้างทีนี้พอเครื่องนิ่งๆแล้วเดินนิ่งๆแล้ว
นี่ โอ้สวยครับ
แน่ได้ดูวิวไหม
ดูครับ
แน่ใจ
แน่ใจครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ
มั่นใจ
ตะกี้
แต่
ตะตะกี้ตะโกนว่าอะไรบนฟ้า
เสียวครับ <laughs> เสียวมากครับ
<laughs> เสียวมากเลยครับ
เสียวมากจริงๆครับ เสียวครั้งแรกเสียวมาก
อ่าที่ว่ากลัวความสูงนี่ขึ้นไปแล้วกลัวไหมความสูง
กลัวครับ
อืม
แต่ต้องสู้ แต่ก็ มันก็ตอนมันนิ่งก็ไม่กลัว แต่ตอนเลี้ยวขึ้นมาจังสันอ่ะอื้ออื้ออื้อเสียวอยู่นะครับ
อ่า <laughs>
อาจารย์ เสียวอยู่
วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยครับที่เรามาบินเพื่ออะไรเนี่ยเรามาบินทำไมถึงอยากบิน
ฮะ จริงๆป่ะครับ
อ่า
โซ่สาวครับ
<laughs>
สองสาว
อยากรอ อยากเท่นะครับ
อยากเท่ครับ
โอ้
แต่ก็ มีความฝันมาแล้ว
อือฮึ
นานแล้วดู YouTube ของทั้งสองอาจารย์ก็ ก็มีใจอยากบินหรอไป
อือฮึ
เออถ้าใครอยากบินก็มาบินกับสองอาจารย์ได้ปลอดภัย
ความตั้งใจนี่จะจะบินทั้งสามล้อแล้วก็แบกบินเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อือหือ
อืม
ตอนนี้ซื้อเครื่องแบกซื้อเครื่องรุ่นอะไรครับ
ท็อปแปดสิบ
โอ้โห
คุณพูดถึงไหมครับนี่
ท็อปแปดสิบนะครับ
ครับ
mini plane นะฮะ
ครับ
โอ้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
แสนสามหมื่นห้าพันบาท
อือหือ
ขนาดราคาร่ม
แล้วร่มที่บินอยู่ครับร่มอะไรครับ
อันนี้อ่านไม่ออกครับ
ดาวินชี
ดาวินชี
ดาวินชีครับอันนี้เออครับ
บาลาดนะครับ เนี่ยก็เพิ่งออกมาใหม่เลยใช่ไหม
เออ ครับผม
ออกไหม
บินดีไหม
ดี
ล่ม
อืมง่าย
ดี
ไหม
ไหม
ไว้ก่อนง่าย
อื
เปิดเองเลยช่วยร่มตัวเอง
ม
ครับ
อ่าฮะ
แจมเลย
แล้วมาบินอย่างนี้เนี่ยมีอนุญาตไหมครับเนี่ย
อนุญาตครับ
อนุญาตว่าไงครับ
ให้ไปบินเลยครับ
อ่า แล้วเราเงินซื้อเครื่องนี่เงินใครครับ
เออก็เงินเมียนะครับ
<laughs> โอ้ดีนะครับ
โอเคสุดยอดมากครับ
ครับครับ คร
โอเคครับ
ไปเดี๋ยวเราเตรียมัตัว
บ
ครับ
เก็บไปเก็บไปเก็บประสบการณ์
เก็บภายในวันนี้น่ะผมน่ะที่ว่าผมไปถามอาจารย์นี่ครับตอนผมเอี้ยวน่ะ
ก็
ใจนึง
เดี๋ยวเบาๆ
บอกกล้า
อินซี่
อินทรีย์บึงกาฬ
ยูฮู เจ้า
ครับครับ
โอ้โห สุดยอดเลย
ยากครับพี่
น้ำมา เออ
Landing First Flight
เอาไอ้ไม่ต้องออกจากเครื่องขับรถขับรถขับรถไปต่อ
เยี่ยม
ไอ้เก็บลม ไประวังระวังล่มเป่าลมเด้อ ตรงๆไปกัน ไปเลยไปเลย